มากคักแต่ว่าเอายากคักปลากระแยง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ห้วยห้วยมันหยังคืออยู่ใกล้ๆข้าน้อยนึงนี่
โอ้ยโอ้ย
ปาดป้ลากดพี่น้องได้ปลากด
โอ ยปะนี่
เด้อเด้อโอ้พี่น้องเฮ็ดจังได๋นี่เอ้าเฮ็ดจังได๋ดอกเฮา เอาได้อยู่ตัวนี้จะมาใส่ถุงเสียอีกเว้ยเอ้า พี่น้องเอ้า
นั่นนั่น มันก็ตอดเอา
เสียวแหมปื๊ดพี่น้องได้ปลากด ปลากระแยงสี่ปลากดหนึ่งเป็นห้าปื๊ดพี่น้องอุ้ยเฮ็ดจังได๋นี่ เฮ็ดจังได๋ล่ะพี่น้องเดี๋ยวใส่ถุงเสียไปก่อน
แนวตักเห็นไปออกมา
บ่นอกจากบ่ได้เลยเหรอนี่มันใส่นอกจากบ่โอ้แต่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  เอาปลากดนะปลากดนะเอ้ย เยอะๆเยอะๆเยอะๆเสียวดิ โอ้ยเสียวดิ โอ้ยผมก็เล่นของไงแต่พี่น้องได้จับปลากดนะ พี่น้องผมได้จับปลากด ปื๊ดปุ่นนะพี่น้องเหลืองเอ่ยเลย
นั่น
ให้เห็นจักตัวแน่ปลาเสี่ยมนะ โอ้
อุ้ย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 โอ้โอ้โอ้
โอ้สโรโฮ ซอยซะแล้วล่ะเฮ้ย
โอ้ยพี่น้อง
พี่น้องผมเศร้าน้ำท่านพอดีเลย
จักตัวนี่
ยีดับเบิลเฮลซอยสอง อีกตัวหนึ่งหน่อยๆนะอีหยังสันแปบ
เอาเอานี้ก่อน
ซอยสองแปบหนึ่งกระแยงหนึ่ง
นี่ละนี่ละ มันจิปากคน
เสียงกันสัน
จังได๋วะอุ้ย
ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มาค่ำๆอ่าไม้อยู่อั่นทางลงรีสอร์ทเนาะพี่น้องเนาะทางลงแพแม่ยายอ๋อ น้ำซี่ติดน้ำซี่พี่น้อง มาค่ำแหม แต่ว่าก็ได้แบบว่ามาเทศมาหยังเบิ่งกับแบบ ปลาเนื้ออ่อนพวกปลากระแยงปลาเนื้ออ่อนจังซี่พี่น้อง อ่าอุปกรณ์เอามาเนาะพี่น้องเนาะ ต่างสองเส้นพี่น้อง กับขาสะดุ้งแปดศอกแต่ว่าขาสะดุ้งมันหักออก คิดว่าน่าสิเหลือเจ็ดศอก เอาเจ็ดศอกแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดศอกก็สองเส้น โอเคครับพี่น้องไปลุ้นกันครับ โอ้ทีมงานครับ
ปลาคือบอด
เออบอนดีป่ะ คุณครับทีมงานกำลังอันนี้บ่ได้ให้เห็นตอนใส่ใจเนาะพี่น้อง
ดีครับ
พี่น้องมาคำ ทายคำทายหมื่นจะว่ากันเด้อครับ ว่าแต่ว่าได้ป่าเนาะพี่น้องเนาะ โพงพางสนางโพงเดเด
ขวนขวนอืม
แบกกันแย่งพี่น้อง
ไม่ถึง
มาถือไว้จักตัวกันนะ มันต้องฝ่าเอาคนดีนี่ ผู้หนึ่งถือผู้หนึ่งอันหนึ่ง แล้วก็เยียดมาสักตอนนั้น
ปลาตัวนี้ไหม
กระแยงโคหรือกระแยงเอียง กระแยงธรรมดาบ่
อืม แย่งบ้านนี่แหละ
พี่น้องผมก็ทั้งจับทั้งทาย โอ้ยว่าไรดอก มันฆ่าไปทั่วไปทีบ โอ้ยคำคำจังสิล่ะพี่น้องปากกระแยงแลนดี ก็มันสิหกโมงแล้วบ่พี่น้อง มันบ่แม่นมีแต่กระแยงเด้นี่ มันสิเป็นพวกบักหน้าบักเน้อนำเด้ ปลาขาวหน้าปลาบักหน้าปลาอีหยังจังซี่แหมพี่น้อง พูนบ่อนน้ำหลังก็แซวๆ อืมคำๆมาโอ้ย ปลาแลนดีคักซะ เอาของให้ดีๆนะฝาของนะ เป็นแต่มันหลุดออก เฮ้ยเอียงๆไว้อย่ามันโดดออกว่ะ
อืม
บ่ดอกมันบ่มันบ่มีปลาโดดดอกปลากระแยงมันบ่โดดดอก บู๊ยพี่น้องเอ้ย ช็อตเด็ดแน่ๆเลยล่ะนี่พงพางพงพางสนักนั่นอีหลี นั่นอีหลีนั่นอีหลีอุยตายตายตาย
อืม
อุยตุ๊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 พี่น้องซอยปาด
ตัวใหญ่
พี่น้องซอย ซอยหรือจอก
ตัว
ซอยอีหลี อุ้ยนี่ล่ะซอยนี่ล่ะมันสิโดดออกถ้าเบิ่งเด้อ เฮาบ่มีแนวใส่อันนี้ ต้องไปย่างหาหญ้าแล้วเด้นี่พี่น้อง
เออช่างมันเถอะ
เอานี่ตัวนึงอยู่นี่
มันเก่งกับมันไป
เอานี่ตัวนี้ เอาปลากระแยงออกจากถุงเสียระวังเงียงเด้อ บ้าปลากระปลาอันซอยตัวใหญ่ปานนั้นน่ะปล่อยนะ
เอาทำมันเก่งกับมันไป
หาเว้าหาว่า บ่บ่สิไปหาหญ้ามายัดให้ดอก
มันยากยามใส่
ใส่ปลานะนะ
เออ
แม่นอยู่ดอก มันต้องเอาหญ้าออก
โอ้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วจับหัวดีๆมือนึงอะแม่
มันสิปากคน
ใจหนึ่งก็อยากไปให้ยายเอียดเดะเดี๋ยวนี้
ปากขาว
ฮู้ได้แนวเป็นว่าเขา
โอ้ยเห็นฮอดตัว
รอ คันจั่งซั้นส่วนมากเป็นปลาตองอะนะเว้าถึง
อืม
คันเห็นโตก็สิแม่นตั่วอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
ปวดปวด
เฮ้ยพวนๆหยังตัวเดียว <laughs> พวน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 ตัวเดียว แต่ว่าก็ม่วนพี่น้องจั่งซี้ล่ะม่วนแม่หมี คิดฮอดแม่หมีเด้ <laughs> ครูตัวโอ้ยบ่คิดฮอดครูตุ่มดอกเพราะว่าครูตุ่มบ่มักปลากะนี้ บ่แม่นหยังเด้ว่ามันว่าจั่งซั้นจั่งซี้เพราะว่าครูตุ่มบ่มักปลากะแยง คิดฮอดแม่หมีคิดฮอดแม่เอมแม่เอมนี่แฮ่งมักคัก ที่จริงอยากถ่ายอีกคลิปหนึ่งเด้นี่ สิมืดโพดบ่ มืด
แม่
เออ บ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องเอาแต่ว่ามายกอีกเท่านั้นล่ะแลงนี้สิมายกอยู่ ผมสิมานำอยู่แต่ว่าไปกินข้าวกับยายก่อน
โอ้ยยายไปเฮียนงาน
เอาจะไปกินหยังซั่น ไปเฮ็ดกินเลยเหรอ
บ่เลย
มีบ่ เออ
ยายไปเฮียนงาน
งานก็บ่แม่นแล้วล่ะบ่ป่านนี้
อืมแล้วจั่งใดเขาเจ้าสิสวดอภิธรรม
เอาเหรอเอาหรือว่ามันเอาไปเมมื้อนี้บ่แม่น
มื้ออื่น
อ๋อมื้ออื่นเอาวันอาทิตย์ได้อยู่บ่
จ้า
ห่าลางหม้องเขาเจ้าถือวันอาทิตย์เดะ
ถือหลายมันหนัก
พู้นอยู่นำป่าหญ้าแฮ่งคักเบิ่งแหน่ล่ะดวกดวกเบิ่ง พู้น อื้อปลาหยังนั่น
อืมหม้องนั้น ปลาใหญ่จะกินอยู่หม้องนั้น
กินปลาน้อยนะ
หม้องเออหม้องมันก็ลอดออกมากิน
โอ้ยเราก็เอาหม้องง่ายๆนี่ล่ะ ใครตัวเอาปลาสอยอยู่บังหั้น
อุ้ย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 
กะแยงกะแยงกะแยง
อุ้ยอุ้ย ว้าย
กะแยงสาม พี่น้อง พี่น้องเฮ็ดจั่งใดกับมันดีโอ้ยสะโดย
เห็นมีแต่ตัวใหญ่บัดนี้
โอ้ยโดโดยโอ้ยโดโดโดย ผมสิถืกจักเที่ยหนึ่งอยู่ดอก
หือ
ใส่ถุงเสีย
ถือมานี่พออยากเซาพู้นแหล้ว
เอาใส่ถุงเสียไว้ จับเองโลดตัวนี้ พี่น้องมันม่วนแท้เดะปลากระแยงนี่ ม่วน ม่วนเวลาเอาปลากระแยงนี่ม่วน แต่ว่าคันถือกมานี่เดียด แทบอยากสิไห้
อืมเซาม่วน เซาม่วนในทันที พู้น โอ้ยปลามันเข้ามาเห็นบ่
เออ แสดงว่ามันเป็นน้ำแรกบ่นี่มาแห้งๆนี่
บ่บ่
จั่งใดซั้น บ่บ่ที่ที่แรกๆน้ำมันปริ่มอยู่แล้วจั่งซี้แหม
อืม
บัดทีนี้มันรวดเข้ากว่าเก่าแม่นบ่บัดนี้
แม่น
เอายกซะก่อนอย่าฟ้าวเอาปลากระแยงตัวนั้น เพราะว่าปลากระแยงกำลังแล่น นั่นนั่นนั่นเอาอีกบ่อีกบ่พี่น้องนั่นนั่นอุ๊ยอิหยังคือติ่งแรงแท้โอ๊ยตัวเดียวหนึ่ง
นั่น
ตัวเดียวหนึ่งคือติอุ๊ยแม่ไข่ ตัวนี้ปลากระแยงแม่ไข่พี่น้อง เยอะๆเยอะๆเสียว เออให้พ่อแม่ไข่จั่งซี้น่ะแม่เว้ย บ่กะซั้นคันยายเลาบ่ทันนั่นเราไปแกงกินเอาโลด หน่อไม้ส้มเรายังสิแกงแซ่บ บื้ย นี่ นี่แหม
อืม โอ้ย
อิหยังล่ะ ว่ามันเข้าอยู่บ่ว่ามันเข้าอยู่บ่นั่นนั่นนั่นอิหยังนั่น
บ่ทันได้มาอยู่ ยกก่อน
นั่น
ว้าว ว้าว
<laughs> มันเข้าดีแท้ดิ
ปลาบักแง่น้อย
อุ้ยมื้อแลงนี่เรียบร้อยเลยสิได้เมียง่ายบ่น้องมื้อแลง พี่น้อง มื้อแลงผมย้านผมอยู่เดิกอยู่ดอก เอาตัวอยู่ถุงเสียวก่อนแน่น่ะ นี่ไหม
มันตายแล้ว
มันเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่นี่ มันสิตายจั่งใดปลากระแยง มากคักแต่ว่าเอายากคักปลากระแยง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ห้วยห้วยแม่นหยังคืออยู่ใกล้ๆข้าน้อยนึงนี่
โอ้ยโอ้ย
ปาดป้ลากดพี่น้องได้ปลากด
โอ ยปลานิ่น
เด้อเด้อโอ้พี่น้องเฮ็ดจังได๋นี่เอ้าเฮ็ดจังได๋ดอกเฮา เอาได้อยู่ตัวนี้จะมาใส่ถุงเสียอีกเว้ยเอ้า พี่น้องเอ้า
นั่นนั่น มันก็ตอดเอา
เสียวแหมปื๊ดพี่น้องได้ปลากด ปลากระแยงสี่ปลากดหนึ่งเป็นห้าปื๊ดพี่น้องอุ้ยเฮ็ดจังได๋นี่ เฮ็ดจังได๋ล่ะพี่น้องเอาใส่ถุงเสียไว้ก่อน
แนวตักก็เห็นบ่ได้เอามา
บ่นอกจากบ่ได้เลยเหรอนี่มันใส่นอกจากบ่ได้โอ้แต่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  เอาปลากดนะปลากดนะเอ้ย เยอะๆเยอะๆเยอะๆเสียวดิ โอ้ยเสียวดิ โอ้ยผมก็เล่นของไงแต่พี่น้องได้จับปลากดนะ พี่น้องผมได้จับปลากด ปื๊ดพุ่นนะพี่น้องเหลืองเอ่ยเลย เหลืองอลามงามแท้ <laughs> ปลากดขายกันแพงอยู่เด้โลละร้อยกว่าบาท มันไหนมันมาอยู่นี่ได้บางหันสองตัวแหมมันจังไดมันก็มาอยู่ได้เหรอ มันมาติดอยู่นี่
มันก็เฟียนำคันแท้มา
เออมันเฟี้ยนกันแท้แหมจืดไปนึงแหมพี่น้อง ซาวน้ำทวนๆแต่ว่ามันก็บ่ได้ต้องซาวหรอกว่า เอาเลยเด้อบัดนี้เฮ็ดจังได๋บัดนี้เต็มไม้เต็มมือแล้วเด้อบัดนี้คันเข้าอีกนี่เฮ็ดจังได๋ล่ะพี่น้อง
อืม
เออใครแน่อยู่บ่มีปลานี่
ถิ่มลงมากันนะ
บอยเอาลงไปซะก่อน
เอา หาเทียมดูดมือเนาะ
บ่หลุดดอก เอาสิเสียห้องอย่างดีพุ่นล่ะ เอาอยู่อันนั้นซะก่อนนั่นอยู่แขนอยู่อันถุงเสียซะก่อน จักตัวบ่ในหั่นสองบ่
สอง
อืมอู้ย
พู้น
เอาแฮงคำมาแฮงบ่อนไปกันใหญ่ ปวด ปวดเงียงนำก็บ่ทัน คือเอาอันนั้นค่าเสียจังซั่นแทนที่สิซีดถิ่มมันก็ปักได้คือกันเดะนะ มันไม่ใช่ว่ามันเอาออกแล้วมันบ่มีพิษบ่แม่นเดะ เงี่ยงมันคาเสียจั่งซั้นมันก็มีพิษคือกันเดะนะ เอาอีกซะเด้อล่ะเอาอีกซะเด้อล่ะ เออจั่งซี้น่ะแหม <laughs> จั่งสิได้ปลดปลา มันถูกปลาตัวใดปักแล้วนั่นหลังมันน่ะ
ถือกิน
บ่ หว่างหั้นนี่ เห็นบ่มันถูกเงี่ยงตัวใดบุนี่
อืม อืม
เอายกซะก่อนนี่
มันเป็นสิยกเร็วปานนั้น
เอาเร็วพะนะกัดช่วงปลดเงี่ยงมันบักโดนหนึ่งดินั่นนั่นนั่นมันสิเร็วอีหยังอยู่หั่นนั่น
ไปครับแปด
แปบ
ยี่สิบแปด
อุ้ยปรากฏได้นี่เอาเสียมา จังซั่นเลยเหรอได้อยู่เหรอ
อืม
พี่น้องปรากฏได้นั่นนะ อยู่นี่อีกสองตัว ว้ายมองใดมันมีมันก็มีไปเบิดนั่นล่ะปลากระแยง แต่ว่ามื้อแลงนี่สิอยู่ได้ส่ำใด มื้อแลงนี่สิอดสิทนได้ส่ำใด มันสิเฮาโอ้ตุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู้ดูดูยซอยพี่น้อง
อื้อสอยใหญ่
อุ้ย อุ้ยพี่น้องป้องไป อุ้ย อุ้ยสอยไข่บ่นี่เฮ็ดจั่งใดเอาปลาเหี่ยเสย
อิหยัง
นั่นเอาลงว่าหั่นปลาเหี่ย พี่น้องซอย อืมไล่ปลานี้ เอาข้างเทิงอันนี้แหมเออ เอาข้างเทิงอันถุงผ้า ถุงอันนี้ กระสอบ
มาสองตัวนั้น
ยกเลย
โอ๊ยของก็เอาลงมาหั่น
ฟ้าว ปลาซ้ำแลนแหมฟ้าวยกตัวเนาะ
โอ้ย มันก็บ่ได้มาเร็วปานนั้นหรอก เป็นบ้าก็ได้
อืมบ่เร็วพะนะ กะแยงอีกแล้ว
แม่นหยังล่ะ บ่ได้เอิกเอิกอิหยัง
ไล่ปลาเหรอ ห่วยอุ้ยอุ้ยปลาโดดออกอุ้ยนิดเดียวก็ออกแล้วเฮ็ดจั่งใดน้อเหลือนิดหนึ่งเมื่อกี้สร้อยสิออกเลยสิดออกจากเสียโอ้เสียวเด้เสียวเสียวสิดออกไหมเสียวแยงปลากระแยงไม่พอกระแยงเออจะได้ปลดปลาสองตัวอยู่ในนี้เอ้า
ช่างมันเถอะ เดี๋ยวนะบัดสิเอาลงเออ
เออแห้งๆปนง่ายเนาะแม่นปนง่ายเดะเนี่ยมันถือกันเสื้อซับอันเมือกมันออกมันก็เลยปลดง่าย
ง่ายบ่
ง่ายตั่วเนาะเขาเด้นี่เขาเด้นี่ปลากระแยงดอกว่าไว <laughs> คือบ่เห็นล่ะพี่น้องเอาแล้วตัวหนึ่งเอานี่
โอ้ยตัวนี้คือเอายากแท้
เป็นไงหัวมันหมุนลงไป
อืมอือๆ
ไง
อืม
<laughs> ก็ต้องใส่มันปากตัวนั้นปากอยู่ปลากดคือบ่มาเข้าอีกแน่วะปลากดแหมปลากดมาอีกแน่
อืมอิหยังเนาะบัดนี้
ตำขาสะดุ้งหรือเปล่า
บ่อนเต็มอยู่ว้าวว้าว
แปบบ่แปบใหญ่แปบแปบแปบ
แปบ ป๊าด ตัวใหญ่แท้วะ
ยังน้อยเด้อนี่น้อยกว่าบ้านอันนั้นเนาะบ้านนั้นก็ที่เราไปได้ปลาแปบใหญ่
อืมแต่ว่าลำบากให้ย่างไปหาสะดุ้งนะเมื่อยเกียดเป็นลม
ได้โลหนึ่งไปขายให้เขาเจ้าโลละเท่าใดแปดสิบ
ยี่สิบบาท
เว้ยบ่แม่นไปขายบ้านอันนี้แหมแปดสิบเขาเจ้าแย่งกันแหมเขาเจ้าขายโลละร้อยกว่าพู้นเดะปลาแปบใหญ่ปานนั้นหือแล่นขึ้นฝั่งขึ้นโคก
หม้องหั้นคือหลายแท้เนาะ
โอ้ยสิไปหยังก็ไกลแถวนี้ละ
ฮึ
หึหึกระแยง
สะดุ้งงาบงาบเลย
ขะแยงขะแยง
ตัวใหญ่แท้วะหม้องนี้แหม นี่ตัวใหญ่
อุ้ย
โอ้ โอ้
ปลาตองวะหรือเปล่า
อืม เป็นปลาตอง
โอ้แห้งคำคำแห้งแลนดีเนาะ
ปลาสูตรนะ ส่วนมัน
เอาประสูตรพร้อมนะ
อืม
อุ้ยจะมาเข่าเรื่องกันประสูตรนะ ชู
ว้าว
เขานอ
โอ๊ย อืม ปลาเด่นออก
ตั้งใจปล่อยกับว่ารถไปยัง <laughs> ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ ตัวเล็กๆไม่ใหญ่ๆไม่ ไม่เอาอะไรเลย เอาเมียโอ้ยเอาเมียโอ้โอ้
อิหยัง
จักเหลียว บ่อนสองอันพุ่นเนาะ
ปลาแปลกเปล่า
จักแล้วบ่อนสองตัวเขาบ่เอาเขาบ่เอา ออกไปแล้วพี่น้อง สงสัยต่ำคาสะดุ้ง ออกออกปลาออกเอ้าเอ้าเอ้านิด
โอ้ ย
นิด <laughs> ซอยตัวนั้นละ ซอยสองตัวนะตัวหนึ่งใหญ่ๆ
เอาบักหอยปิดไว้เลย จบ
เอาเวลาเสียวใส่ทีนี่
ก็ดึงบักหอยออก
บ่ได้ง่ายปานนั้นดอก
ไปบอกมันไต่มา
นี่บอกกันแย่งโอ้โอ้
เออ
อุ้ย บักหน้าบักหน้า
ปากหน้าน้อย
วานปลากระแยงได้ทีแล้ว
นี่ดิ เราก็บักหอยขึ้น เอานี่ลง ของบ้าง
ผู้ชำนาญการพิเศษยกสะดุ้ง
บ่ มักเล่นตลอด
อุ้ย บวยขึ้นนี่เลย มันหัวเฮาอยู่นี่เด้เนาะ
อืม วนอยู่นำนี่ล่ะ น่ะน่ะ
ให้เห็นจักตัวแหน่ปลาเสี่ยมนะ โอ้
อุ้ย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 โอ้โอ้โอ้
โอ้สโลโฮ ซอยซะแล้วล่ะเฮ้ย
โอ้ยพี่น้อง
พี่น้องผมเศร้าน้ำท่านพอดีเลย
จักตัวนี่
ยีดับเบิลเฮลซอยสอง อีกตัวหนึ่งหน่อยๆนะอีหยังสันแปบ
เอาเอานี้ก่อน
ซอยสองแปบหนึ่งกระแยงหนึ่ง
นี่ละนี่ละ มันสิปากคน
เสียงกันสัน
จังได๋วะอุ้ย เอามันคำเลย
คำละเด้อพี่น้อง
ธรรมดาเลย
แต่ว่าปลากับเขาดีดีก็อยากถ่ายต่อก็อยากหยัง กะคำกะปลากะแลนโอ้ยพี่น้องเอ้ย นั่นนั่นตีงแล้วทั้งนั้นอุ้ยเสียมมาแล้วอีหลี
เอาเอาเอา เสียม
เสียมมาแล้ว
ปีกไก่บ่แม่นเสียม
ปลาเนื้ออ่อนมาแล้ว
อืมปลาปีกไก่ พี่น้อง
พี่น้องเริ่มแล่นแล้ว เอาใส่เสียเออ
เอา
ปลาเนื้ออ่อนเริ่มแล่นแล้วเด้อ คันสิเซาถ่ายก็เป็นจั่งซี้ล่ะเนาะ
มันค่ำก็สิได้เซาถ่ายตั่ว บ่มีแสง
โอ้ยก็อยากให้เขาเจ้าเห็นปลาเสี่ยมนำนี่แหล้วล่ะ
มันก็สิได้เซาถ่ายตั่ว
เอาปลาเสี่ยมซะก่อน
ปีกไก่
จักติดแล้วล่ะปลาเสี่ยมนี่
ปลาเสี่ยมก็ตัวใหญ่กว่านี้
มันก็บ่
ท้องยานยาน
มันบ่คือกันดอก
บ่คือ
อืม หึหึหึ กะแยง
ตัวแห้ง
พี่น้อง ค่ำแต่ว่าก็ม่วนแหมเฮ็ดจั่งใดดี โอ้ย ใจหนึ่งก็อยากเซาใจหนึ่งก็อยากถ่าย แต่ว่าก็ยังเห็นอยู่นะ แสงอันนี้สะท้อนมาใส่แน่เลยเนาะ เราเห็นหรือว่า อาจสิเป็นว่าเราเห็นเดะ เขาเจ้าอาจสิบ่เห็น
อืมถ่ายออกมามันบ่เห็น
เออ เดี๋ยวเบิ่งก่อน อีกจักบาทสองบาทกันพี่น้องอย่าฟ้าวเด้อ เพราะว่ามันยังเข้าดีดีอยู่แหม ภาพก็ยังชัดอยู่น่ะแหมพี่น้อง
ยากนำบักหอยเดะนี่
ก็ยังดี ปลาจั่งบ่เหี่ย
มันต้องตัดปากขวดมาจุ่ม มันจั่งเฮ็ดง่าย
ปากขวดอิหยังมาจุ่ม
ปากขวดเปล่านี่แหล้วมาจุ่ม มันจั่งยามหยิบมันหยิบง่าย
จุ่มอิหยัง
เอ้า จุ่มปิดรูมันแหม
โอ้โอ้ย <laughs> คือสิโพดแท้เอามาแบบพอดีกับอันนี้เลยนะบ่
เอ้า
ก็เปิดฝาออก
ปากขวดมันก็ บ่
อะไรเอาจุ่มลงไปเลย
ก็ จุ่มลงไปจั่งซี้
โอ้จุ่มลงไปในหูนั่นน่ะถ้าเทียบปลาใหญ่เด้อซั่น
เอ้า
ก็ใส่บ่ได้ล่ะติ
ก็จั่งเปิด <laughs> ก็จั่งพิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง
เออคันมันใหญ่กว่าปากขวดติ
อืม บ่แม่นเดะ ปากขวดก็ปิดแล้ว เอาปากขวดแทนบักหอยแหม เข้าใจอยู่บ่นี่
อืม
มันยังหยิบง่ายกว่าบักหอย บักหอยมันหยิบยาก ถ้าแม่นเอา อั่น เอาพวกหญ้าพวกหยังก็สิหยิบยากจั่งซี้นะ อุ๊ย
โอ้ย
อู๊ย
อิหยังล่ะ
มันหยัง พี่น้อง
โอ้ยยังยังอยู่ตัวหนึ่งมั้งหั่นเด้
อู้ยปลาบักนา
มันมา มาสองตัวพี่น้องตัวหนึ่งโดดออกก่อน <laughs> นี่ล่ะนี่ล่ะยังว่าอยากถ่ายอยู่ห้วยพี่น้องว่าสิตันเศร้าถ่ายก็จั่งใดอยู่แหมก็เลยอยากถ่ายต่อเอาอีกบาทหนึ่งพี่น้องโอ้ยอยากให้พี่น้องเบิ่งได้ปลาเขาดิเดี๋ยวนี้บักหน้าพร้อมบักหน้าออกตัวหนึ่งบักหน้าบักหน้าเขาสองตัวแหม
ออก
ปลาตะเพียนแหมพี่น้องปลาตะเพียนปลาตะเพียนนาบ่เอิ้นอิหยังสิเอิ้นหยังดีตะเพียนบ้าน
ตะ ตะเพียนนี่
จักแล้วก็สิว่าตะเพียนคือบ่คือตะเพียนทางเราเอิ้นปลาบักหน้าอย่างเงี้ยเมื่อกี้มาสองตัวออกตัวหนึ่งเร็วเถอะเด้ซุมื้อมันเร็วเร็วเอาอีกบาทหนึ่งพี่น้องย้านเป็นปลากระแยงอยู่เด้อ
ฮ้วยฮ้วย
ปลากระแยง
โว้ย
บู
บาด๊นี้
ยอุ้ยเสียมก็ได้โอ้บ่แม่นอันอันอันนางก็ได้เออ
นางจั่งใดเดี๋ยวนี้ ปีกไก่
เอาเออปีกไก่เอาเสียมกับนางกับหยังมันอันเดียวกันบ่
บ่ ปลานางมันสิหน้างอนงอน
โอ้ยสิแม่นอะไรเป็นอะไรเนาะพี่น้องเอ้ยจักเสียงจักเสียมจักนางนี่แม่พี่น้องมันแหมปีกไก่แหมอันนี้มันปลากระแยงกับปลาขาวนาโอ้พี่น้องเอ้ยผมจำได้อยู่ขาวนาเอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอาใส่ถุงเสียไว้ดูปีกไก่มันคืออึ่งลึงจังซั่นมันกินหยังมานะ
จักแหล้ว มันก็เป็นปลาล่าเหยื่อคือกัน
เออสงสัยมันกินพวกปลาน้อยปลาหยังอ้าวโอเคพี่น้องสวยงามพี่น้องปลาห่วมเข่าแต่ว่าก็ค่ำแล้วกะขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับพี่น้องมืดแล้วพุ่นพุ่นหกโมงกว่าแล้วเด้อพี่น้องนี่มันมาสิหกโมงครึ่งก็ได้บุนี่สิทุ่มแล้วก็ได้บุเอาพี่น้องให้เบิ่งเทียนนี่ดูเทียนสุดท้ายดูพี่น้องโพงพางสนางโพงดูแม่นบ่ล่ะวะ
ปิ้งน้ำพอแรง
เอามันจะสิย้านปลาคันปลาสิเข้า ขี้เดือด เดี๋ยวขี้เดือดตัวหนึ่งนะเอาไหม
ที่เด็กเต็ม
ล่าเดี๋ยวขี้เดือด <laughs> อ่าโอเค พูดพี่น้องหกโมงกว่าแล้วครับว่าคำคำจะมาโยกอีกอยู่ยังบริทายได้อพี่น้องเด้อ